สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพามาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคา100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง50 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดปิด2องค์ขึ้นไปจัดส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ EP นี้เป็น EP ที่ 151 ของน้องแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะคะ โทร 0800864147 หรือจะแอดไลน์มาก็ที่เบอร์เดียวกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะพี่นะ วันนี้น้องได้ชุดหลวงพ่อพัดมานะ ลองเลือกลองรับชมกันดูนะพี่นะ เผื่อพี่ๆท่านใดถูกใจนะพี่นะ นี่เลย รายการที่ 1 นี่นะ ลงยาแบบนี้เลยนะพี่นะ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยนะ ด้านหลังนะคะ นี่มีเลขโค้ดนะพี่นะ103นะคะ รวยชนะจนนะพี่นะ นี่เลย รายการที่ 1นะพี่นะ นี่นะคะ มาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เลย รายการที่ 1นะ ต่อไปรายการที่ 2รายการที่ 2จะเป็น รวยหมดหนี้นะพี่นะ นี่เลยนะ นี่ มีโค้ดนะพี่นะ16นะ ลงยาแบบนี้เลยนะ ลงยาหน้าหลังเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะ รายการที่ 2นะพี่นะ100 บาท100ทุกองค์นะพี่นะ วันนี้น้องได้มาเป็น ชุดเดียวเลย ชุดหลวงพ่อพัดนะพี่นะ แล้วก็มี อย่างอื่นปะปายนะ ลองเลือกไปกันทีละองค์เลยนะพี่นะ ถูกใจองค์ไหนแล้วโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะ ต่อไปหมายเลข3นะพี่นะนี่ อันนี้ นี่หมายเลข3นี่ สวยๆเลยนะพี่นะ ต่อโค้ด173นะพี่นะ นี่เลย รายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะพี่นะรายการที่4จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณ100 ปีหลวงพ่อพัดนะพี่นะ นี่ มาแบบนี้เลยนะ รายการที่4นะพี่นะ นี่เลย นี่นะคะรายการที่4นะ ต่อไปรายการที่5 <coughs> รายการที่5นี่จะเป็น พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้นะรุ่นสิริมงคลนะคะ เจ้าคุณพัด100 ปีนะพี่นะนี่เลย เนื้อแบบนี้เลยนะ โค้ด139นะพี่นะนี่เลย เนื้อสวยๆเลยนะพี่นะนี่เลย รายการที่5นะคะ100นะพี่นะ100ทุกองค์นะเลือกกัน ให้ถูกใจกันเลยนะพี่นะมีหลากหลายรายการเลยนะ ต่อไปรายการที่6นะคะรายการที่6จะเป็น หลวงพ่อพัดเหมือนกันนะพี่นะ นี่เลยรายการที่6นะ นี่ สวยนะพี่นะนี่ โค้ดอะไรเนี่ยอันเนี้ย72นะพี่นะใช่ไหม72รายการที่6นะสวยๆเลยนะคะ100 บาทนะวันนี้เอามาแบ่งปันให้นะคะวันนี้น้องได้ยกชุดมาเลยนะ รายการที่6ต่อไปรายการที่7นะพี่นะนี่อันนี้ก็ เหมือนเดิมนะพี่นะรวยชนะจนนะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลย นี่ น้องไม่ทราบนะพี่นะว่าเนื้ออะไรน้องเอาให้ดูตามวิดีโอนี่เลยแล้วกันเนาะ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับน้องได้เลยแล้วกัน ง่ายๆสบายๆนะพี่นะ ถูกใจแล้วชอบโทรมาปิดนะโค้ด19นะพี่นะนี่เลย เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ น้องได้มาน้องก็เอามาให้พวกพี่ได้รับได้ชมกันเลยนะพี่นะนี่รายการที่7นะคะ100 บาทนะ เนื้อสวยๆเลย เนี่ยมาแบบนี้เลยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่8ที่8จะเป็น พระปิดตาเหมือนกันนะพี่นะ โอ้โหอันนี้เนื้อสีนี้สวยมากเลยพี่รายการที่8โค้ดอะไรเนี่ย1665หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะเนี่ยไม่ชัด อย่างนี้เลยนะเนื้อ สีแบบสวยมากเลยนะพี่นะ รายการที่8นะ100 บาท ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นเศรษฐีชนะจน นี่100 ปีหลวงพ่อพัดนะ องค์นี้ สุดจัดประหลัดบอกเลยพี่สวยมากเลยลงยาแดง ขอบน้ำเงิน ลงยาจีวรอู้ลงยาด้านหลังเลยนะพี่นะ อย่างสวยเลยอะองค์เนี้ย รายการที่9นะคะ นี่เลย โค้ด251นะพี่นะเนี่ย น้องไม่เคยได้มานะน้องเพิ่งเคยได้มาชุดนี้เนี่ย ลงยาสวยๆเลย รายการที่9นี่นะคะรายการที่9นะพี่นะ100 บาทนะ ต่อไปรายการที่10รายการที่10รุ่นอะไรเนี่ยรวยสำลิดผล100 ปีนะพี่นะ เหมือนเดิมกล่องกำมะหยี่ สวยๆค่ะดูนะนี่ สวยอีกแล้วนะพี่ๆนะ นี่ รายการที่10นี่เลย เลขโค้ดเลข55ด้วยนะพี่นะเลขเบิ้ลเลยนะสวยมาก รายการที่10นี่เลย100 บาทนะพี่นะ น้องอาจจะไปไวหน่อยนะพี่นะเพราะว่า สวยอะ รีบดูรีบชมแล้วก็รีบโทรมาปิดได้เลยนะพี่นะ รายการที่10ต่อไปรายการที่11 11จะเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะนี่เลย อ๋ออันนี้เป็นเข็มกัดนะพี่นะนี่ เข็มกัดอย่างนี้ นี่เลยรายการที่11 100 บาท2 องค์จะส่งฟรีนะพี่นะถ้า ปิดองค์เดียวก็มีค่าจะส่ง50นะคะ รูปภาพไม่ชัดแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะพี่นะต่อไปรายการที่12นะคะ <coughs> รวยชนะจนนะ นี่ <coughs> นี่เลยนะ <coughs> ต่อโค้ด52นะพี่นะต่อโค้ด52นะ รวยชนะจนลงยาแดงแบบนี้ สวยอีกแล้วนะพี่นะ เอาเป็นว่าสวยทุกองค์อะหนูว่า สวยจริงๆนะพี่นะนี่รายการที่12นะคะ100 บาทนะ ต่อไปรายการที่13ก็จะเป็น รวยชนะจนเหมือนกันนะพี่นะ <coughs> โอ้โหลงยาชมพู นี่ยังสวยเลยพี่ลงยาชมพูนะคะ นี่ด้านหลัง396นะเลขโค้ด สวยจริงนะพี่นะนี่รายการที่13นะพี่นะ <coughs> 100 บาท ราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะราคานี้นะ ไปพร้อมกับกล่องเดิมกล่องกำมะหยี่แล้วก็ มีกล่องกระดาษนะพี่นะ เดิมๆเลยนะ รายการนี้รายการที่13 100 บาทต่อไปรายการที่14อันนี้จะเป็นรุ่นรวยหมดหนี้นะพี่นะหลวงพ่อพัดนะ เรามาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็น แบบไหน โอ้โห อันนี้มาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เลย โอ้โหสวยจัดเลยพี่รายการที่14นะ นี่ โค้ด15ลงยาหน้าหลังเลยนะพี่นะ โอ้โหสวยจริงอ่ะ นี่นะรายการที่15นะพี่นะนี่เลย100 บาทนะพี่นะ ถ้าใครสายหลวงพ่อพัดต้องไวแล้วนะพี่นะ มีมาแค่นี้เลยนะน้องได้มาแค่นี้เลยนะ ต่อไปรายการที่15นี่จะเป็น หลวงพ่อทองนะพี่นะ อุ้ยหลวงพ่อทองก็สวยพี่โอ้โหลงยาม่วง แบบนี้เลย <coughs> โค้ด327ด้วยนะพี่นะโอ้โหเลขโค้ด ลงยาม่วงด้วย ลงยาจีวรลงยาม่วงโอ้โหสวยจัด รายการนี้รายการที่15นะพี่นะ100 บาท ราคาแบ่งปันราคาเบาๆนะพี่นะ ต่อไปรายการที่16จะเป็นอะไรอ่ะ นี่เลย รวยพญาไก่หลวงพ่อพัดนะพี่นะ โอ้โหเปิดมาลงยาเขียว นี่เลยพี่สวยๆเลย รายการที่16ตอกเลขข้างหลัง16อีกแล้วนะพี่นะนี่นะ เนี่ย นี่นะ อันนี้เหมือนจะยังไม่ช้ำเลยนะพี่นะรายการนี้ รายการที่16นะ100 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่17 17จะเป็นพระอะไรนะเขาเรียก หยบน้ำอ้อยนะพี่นะหยบน้ำอ้อยนะคะ รายการนี้นะ ชุดหลวงพ่อพัดหมดแล้วนะพี่นะมีประมาณแค่16 15 16 15 องค์ นี่นะ ได้มาแค่นี้จริงๆนะพี่นะต่อไปรายการที่18 18นี่จะเป็นพระซุ้มล่มโพนะพี่นะ นี่พูดไว้ก็จะผิดเพี้ยนนะพี่นะขอโทษขออภัยนะคะ พระซุ้มล่มโพนะพี่นะรายการนี้ นี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะ100 บาทนะคะ นี่เลย นี่นะคะ ต่อไปรายการที่19 19จะเป็นสมเด็จนะพี่นะมาพร้อมตลับแบบนี้นะ นี่100 บาทนะพี่นะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ100 บาทนะรายการที่19ต่อไปรายการที่20 20จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ อะไรอะ25003หรือเปล่าพี่นะ09อ๋อ09ในนี่พี่2509นะ นี่นะรายการที่20นะคะ อย่างนี้นะ100 บาทนะคะต่อไปรายการที่21 21จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะนี่เลย พร้อมเลี่ยมมาให้แล้วนะคะ100 บาทนะ ราคาเบาๆราคาแบ่งปันนะคะ ลองเลือกลองรับชมแล้วถูกใจโทรมาปิดโทรมาบอกหมายเลขน้องได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่22 22จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะพี่นะ นี่เลย รายการที่22นะคะ100 บาทนะ ต่อไปรายการที่23นะคะ23นี่จะเป็น พระพุทธชินราชนะพี่นะเนี่ยเป็น เขาเรียกโหลรูปโหลไหมเขาเรียกแบบไหน เนี่ยเหรียญหล่อเหรอ อย่างนี้เลยนะแล้วกันละ <laughs> น้องพูดไม่ถูกขออภัยนะพี่นะรายการที่23นะคะ นี่เลย100 บาทนะ ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นะรายการที่24นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะเนี่ยเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะ100 บาทนะพี่นะนี่เลย นี่นะรายการที่24นะพี่นะ100 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ หรืออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องนะคะหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ